Positive thinking นะคะ การคิดบวกนะคะ หรือว่า collaborative นะคะ การแบบสื่อสารกับคน การทำงานเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เราจะใช้สายไหนไง หรือแม้แต่CodeKids เองอะค่ะ สอนเด็ก hard skill ทางด้านการเขียนโปรแกรมอะ เราก็ต้องสอนเรื่องของ soft skill ด้วยนะ ซึ่ง soft skill จะมีอะไรบ้างเรื่องของการทำงานเป็นทีม ความคิดสร้างสรรค์ หรือเรื่องของ ความเป็น leadership นะคะ เรื่องของ โอ้ยหลายเรื่องเลยนะคะ หลายๆข้อเลยที่ list ออกมานะคะ แต่อันนั้นเนี่ยมันเหมือนเราไม่ได้ทำงานคนเดียวอะ เหมือนว่าเราจะต้องไปคุยกับคนอื่น เพื่อที่เราจะได้ฝึกทักษะตรงนี้นะคะ ถามว่าดีไหมก็ดีนะคะ แต่อ้อมว่ามันไม่ทั้งหมดมันแค่บางส่วนนะคะ พอมาเจอบทความนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากจะอยู่รอดนะ ตั้งแต่ปัจจุบันนี้เป็นต้นไปนะ แล้วคุณอยู่รอดในเรื่องของการดำรงชีวิต หรือว่าการทำงานในขณะที่เราจะต้องแข่งขันกับ AI หรือพวกหุ่นยนต์พวกนี้ค่ะ เราจะต้องมีทักษะนี้จริงๆนะคะ ก็ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ข้อแรกเลยคือเขาต้องบอกว่าเป็นนักบริหารเวลาที่ดีด้วยนะนะคะ time management นะคะ ก็อย่างที่อ้อมบอกไปนะ เมื่อวานพูดเรื่องความเครียดใช่ไหมคะ การปลูกถ่าย การเปลี่ยนถ่ายเนาะ อาชีพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางคนก็มีครอบครัว บางคนก็ต้องไม่ได้ทำงานหลักอย่างเดียวมีงานเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการบริหารเวลาก็สำคัญจากตัวเราเองด้วย จากคนในครอบครัวด้วย จากหน้าที่การงานด้วยนะคะ เพราะเราไม่บริหารเวลาที่ดีอะค่ะ มันล้มทั้งกระดานเลยนะ คือมันล้มจริงๆนะคะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะเดี๋ยวบอกข้อต่อไปก่อนแล้วกันนะคะ ข้อที่2นะคะ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ lifelong learning นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยอ้อมมาจะพูดตลอดเลยก็คือ learning to learn น่ะ เรียนรู้เพื่อจะเรียนรู้ต่อนะคะ สมัยก่อนน่ะ เวลาพ่อแม่เราอยากจะให้เราเรียนใช่ไหมสมมติว่าอยากให้เราเป็นหมอใช่ไหมคะ เราก็คิดว่าการเรียนจบปริญญาตรี5 ปีเนี่ย จบหมอแล้วพอแล้วแล้วก็ไปฝึกงานนะคะ แล้วก็ไปบรรจุ เป็นพยาบาลหรือเป็นหมอใช่ไหมคะ แล้วก็คิดว่าแบบนั้นมันจะจบแล้วไงแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ การทำงานทุกวันของเรามันก็คือ lifelong learning นะ เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มันมีคุณภาพมากขึ้น เราจะผ่าตัดยังไงให้ดีขึ้น เราจะจัดการเวลาของเรายังไงได้ดี คนไข้หนึ่งคนควรใช้เวลาในการจัดการเท่าไหร่ แล้วเคสโรคใหม่ๆมันเกิดขึ้นเยอะมากเลย ใครจะไปรู้ว่ามันจะมีโรคคำว่าโรคซึมเศร้าเกิดขึ้น ในทะเบียนหมอเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย lifelong learning เนี่ยอ้อมคิดว่าไม่ใช่แค่หมอ ทุกอาชีพก็ต้องฝึก โดยเฉพาะอาจสมมติว่าเกิดเป็นหมอ เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ AI เกี่ยวกับเรื่อง machine learning ว่าเราจะใช้เทคโนโลยียังไง เพื่อให้การผ่าตัดของเราอ่ะมันดีขึ้น ใช้ต้องเรียนพวกแคลคูลัสไหมอะไรไหมอย่าลืมว่าถ้าเราจะทำพวก robot engineer การผ่าตัด สมมติผ่าตัดลำไส้ใช่ไหมคะผ่านหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมารู้ว่าองศาลำไส้มันเท่าไหร่ใช้คณิตศาสตร์คำนวณคือถ้าเราผ่าตัดพลาดไปแค่ชิ้นส่วนเดียวนี่คือแบบว่าอาจจะเสียชีวิตหรือติดเชื้อได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย lifelong learning มันก็ต้องมีนะคะ หรือแม้แต่ lifelong learning ในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเราจะใช้ชีวิต แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จมัน fail มันรู้สึกแบบโอ๊ยวันนี้เบื่อแล้วอารมณ์ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มันก้าวต่อไปได้ถ้าไม่ใช่ในฝั่งของ hard skill ถ้าเป็นฝั่งของ soft skill นะคะ หรือแม้แต่ข้อที่3นะคะคือความฉลาดทางด้านอารมณ์นะคะ คือ emotional intelligence นะคะอ้อมมองว่าอันนี้สำคัญนะ คือเราเนี่ยจะโดนแบบโซเชียลมีเดียเนี่ยพัดพาเราไปแบบเหมือน data bias เนอะ เราก็จะชอบของสวยสวยงามๆแล้วก็จะชอบเสพติดสื่อสวยๆงามๆนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราเป็นคนที่ อยู่กับความถูกใจเป็นหลักอะ คือถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็กด report แล้วก็กด unlike แล้วก็กดร้องไห้กด sad หรือคอมเมนต์คือ โซเชียลมีเดียมันจะดึง Data bias ทำให้เราเจอในสิ่งที่ชอบมากขึ้น แล้วอะไรที่เราไม่ชอบอะค่ะเรา จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกใจ ดังนั้นแล้วเนี่ย พอเราเจออะไรที่แบบคือเราอาจจะแบบเราโดน spoil มาบ่อยลองจินตนาการนะว่าโซเชียลมีเดีย spoil เราบ่อยๆนะอยู่ดีๆเราต้องไปทำในสิ่งที่เราไม่ชอบทำเราต้องอดทนอะไรเงี้ย เราก็เลยมีความฉลาดทางด้านอารมณ์ที่ต่ำลง ส่งผลให้เกิด ขึ้นอะไรบ้างนะเช่นแบบว่า อารมณ์หงุดหงิดเกินไปไม่ได้ดั่งใจก็เหวี่ยงก็วีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้แบบลองซึ่งจริงๆแล้วอ้อมก็เคยเป็นนะคือทุกวันนี้ก็บอกว่าเป็นไหมก็เป็นอยู่แต่ว่าพอเราฝึกการคิดเป็นระบบหรือว่า computational thinking อะค่ะมันทำให้เรื่องเหล่านี้มันซาลงแล้วก็ฝึกเรื่องของการนั่งสมาธิ อยู่กับตัวเองเยอะๆแล้วก็นั่งสมาธิบ่อยๆ ทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆเราก็ไม่ใช่คนดีเดย์อะไรนะ <laughs> เราก็เป็นคนที่อารมณ์เหวี่ยงๆขึ้นๆลงๆเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอเด็กอารมณ์แบบ high speed เลยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาตินะลูกนะใจเย็นๆนะลูกนะ เน็ตช้าก็ใจเย็นๆนะลูกนะใจเย็นๆใจเย็นไม่มีอะไรได้ดั่งใจ เราอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงนะลูกเราไม่เหมือนโลกบนออนไลน์ที่จะตามใจเราทุกอย่าง พอพูดอย่างนี้เด็กก็จะรู้เรื่องนะคะ แล้วเนี่ยเราก็ต้องฝึกความฉลาดทางอารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นเด็กถ้าสมมติไปปรับกับเด็กอยากให้เด็กมีความฉลาดทางด้านอารมณ์นะคะฝึกเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อนิ้วมือเช่นระบายสีปั้นดินน้ำมันนะคะอ่านนิทานก่อนนอนทำงานบ้านซักผ้าก่อ เจดีย์ทรายปราสาททรายนะคะเวลาอ้อมไปทะเลตอนเด็กๆเนี่ยอ้อมรู้เลยว่าแม่อ้อมเนี่ยชอบเอาอ้อมไปอยู่ในกองทรายนะคะอ้อมก็จะนอนเล่นทรายเล่นอยู่คนเดียวเล่นทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความฉลาดทางอารมณ์นี่สำคัญนะจริงๆแล้วมันเป็นจิตที่เรา ทำอย่างอื่นเราอาจจะไม่คิดเลยก็ได้จากการที่เราไม่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์นะคะ ข้อที่4คือความสามารถในการปรับตัวนะคะ คือเอาจริงเข้าจริงๆถ้าใครอ่านหนังสือเรื่องแชมเปี้ยนเนี่ยเขาจะบอกว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เกิดจากหลายหลายเผ่าเนาะเกิดจากแบบ เราเผ่าพันธุ์มนุษย์เราเนี่ยจริงๆมันมีหลายเผ่ามากนะในอดีตนะแต่ว่าเผ่าเราเนี่ยเป็นเผ่าที่แบบอึดถึกทนที่สุดนะเพราะมีสมองมีกล้ามเนื้อนิ้วมือมีนิ้วโป้งที่สามารถจับหอกหรือว่าผลิตอะไรต่างๆได้นะคะจากแค่นิ้วโป้งเนี่ยแหละกับสมองเนี่ยแหละดังนั้นนะเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีการปรับตัวได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ควรจะใช้ความสามารถตรงนี้เนี่ยในการปรับตัวทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสมมติว่า เราเป็นเด็กใหม่เราเพิ่ง เรียนจบกำลังจะฝึกงานเราก็ควรจะแบบเข้าไปทำงานที่ใหม่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะพี่คะพี่คะมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะพี่คะพี่คะอันนี้อะไรเหรอคะ เรียนรู้นะคะไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราโตขึ้นแล้วเราเก่งขึ้นแล้วเราก็สามารถจะเอาประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยแชร์กับรุ่นน้องนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเก่งแล้วฉันไม่สอนหรอกฉันหวงความรู้อะไรเงี้ยหรือว่าเฮ้ยแบบ ตอนฉันมาเนี่ยฉันก็ เขาเรียกว่าครูพักลักจำไม่มีใครมานั่งสอนงานฉันทำไมฉันต้องมาสอนงานเธอด้วยล่ะอะไรเงี้ยจริงๆแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ เอาว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทุกคนต้องปรับตัวกันหมดอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่า mindset ของเราจะวางตัวเองไว้ตรงไหนว่าเราควรจะต้องปรับตัวเรื่องอะไรอันนี้สำคัญนะก็ เอาง่ายๆเลยคือไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ควรจะต้องฝึกเรื่องการปรับตัวนี้ไว้นะคะ เข้าวัดก็แต่งตัวยังไงให้สุภาพใช่ไหมคะ ไปโรงเรียนสอนเด็กประถมก็ต้องคุยภาษาอะไรนะคะสอนเด็กมัธยมต้องคุยภาษาอะไรเจอ partner เจอหุ้นส่วนจะต้องใช้การสื่อสารแบบไหนนะคะหรือว่าเจอผู้ปกครองควรจะต้องเปลี่ยนการสื่อสารยังไงนะคะไม่ใช่ว่าเราจะเอาภาษาที่เราคุยกับเด็กมาคุยกับผู้ปกครองไม่ใช่ว่าเราจะเอาภาษาที่เราคุยกับหุ้นส่วนมาคุยกับเด็กนะคะหรือไม่ใช่ว่าเราจะเอาภาษาเด็กมัธยมมาคุยกับเด็กอนุบาลหรือเด็กประถม แต่ละที่ต้องปรับตัวหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ hard skill soft skill นะคะอันนี้ก็ต้องใช้นะคะ ข้อที่4คือการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะอ้อมจะเจอบ่อยมากเลยแบบว่าพี่ผมเนี่ยนะ ไม่ชอบทำงานกับคนเลยอะ ผมว่าทำงานกับคนมันน่าเบื่อ <laughs> คือจริงๆนะ อ้อมบอกว่าเหรอทำงานกับคนมันน่าเบื่อใช่ไหมไปเทรดหุ้นสิ <laughs> คืออ้อมไม่ได้บอกว่าการเทรดหุ้นมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ได้คุยกับคนนะเอาจริงทุกอาชีพแบบคุณก็ต้องเจอคนแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะ จะ วางตัวเองไว้ตรงไหนแล้วความสามารถคุณน่ะมันถึงตรงนั้นหรือยังนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากทำงานคุยกับคนนะเอาจริงๆเราเวลาเราไปเรียนหนังสือเราก็ยังต้องเจอครูแล้วก็ต้องศึกษาหาความรู้จากหลักสูตรจากคุณครูและโดยเฉพาะการที่เรียนหลักสูตรที่มันเป็นออฟไลน์ไม่ใช่ออนไลน์อ่ะ มันได้เห็นความแตกต่างของผู้คนว่า อย่างน้อยมันยังได้รู้ว่าเราไม่ใช่มนุษย์เดียวในโลกที่ทุกอย่างจะต้องล้อมรอบเราตัวเราเราไม่ใช่หนึ่งในแกนจักรวาลเข้าใจไหมคะ <laughs> คืออันนี้อาจจะต้องอธิบายนิดนึงเพราะว่าคืออ้อมเจอโปรแกรมเมอร์ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เจอน้องๆวัยรุ่นค่อนข้างเยอะเจอเด็กๆเนี้ยเขาจะคิดว่าการทำงานกับคนมันหนักหน่อยเพราะมันต้องempathize เนอะเห็นอกเห็นใจคนอื่นทำอะไรก็ต้องคิดถึงคนอื่นทำไมต้องคิดถึงคนอื่นด้วยล่ะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่แฟร์เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องบอกเขาอยู่ดีว่าเฮ้ย ไอ้ collaboration เนี่ยหรือว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หุ่นยนต์ทำไม่ได้นะ หุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำได้ แบบละอย่างเช่นถ้าเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแน่นอนหุ่นยนต์ดูดฝุ่นคงไม่สามารถซักผ้าได้ ถ้าเป็นหุ่นยนต์เป็น IoT ที่เปิดปิดประตูบ้านแน่นอนเขาก็คงไม่สามารถที่จะมาดูดฝุ่นได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถทำได้หลายอย่างดังนั้นเอาความสามารถหลายอย่างเนี่ยไปแข่งกับหุ่นยนต์สิซึ่งก็คือการทำงานกับผู้อื่นเนี่ยแหละค่ะคือ collaboration เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำงานกับผู้อื่นมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานเป็นทีมแบบคน 4-5 คนนะแต่การทำงานร่วมกับผู้อื่นคือเพื่อนที่นั่งข้างกันนะคะเราแชร์ลิงก์กันเราทำงานร่วมกันมันก็คือการทำงานกับผู้อื่นแล้ว อยู่ในบ้านเราปล่อยให้แม่เรา ทำอาหารอยู่คนเดียวเราก็เปลี่ยนไปช่วยแม่ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราฝึกการสังเกตว่าเขาคิดยังไงเขาทำอะไรทำไมเขาถึงทำแบบนี้พอมันฝึกบ่อยๆค่ะทักษะเนี่ยเป็นทักษะที่โรงเรียนไม่ได้สอนแล้วก็เป็นทักษะที่มันต้องบวกกับประสบการณ์ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคนที่อายุเยอะแต่ไม่เคยไปเจอกับคนอื่นเลยมันก็คงไม่เหมือนกับคนที่เจอคนอื่นทุกวันแต่อายุยังน้อยดังนั้นเนี่ยการทำงานร่วมกับผู้อื่นอ้อมก็มองว่าสำคัญมากๆนะเพราะเป็นสิ่งที่หุ่นยนต์ยังทำไม่ได้นะคะ ข้อที่6เรื่องของการสื่อสารนะคะ communication นะคะ คือเอาจริงๆนะเวลาอ้อมพูดเรื่องของการสื่อสารเนี่ยเด็กๆมักจะคิดว่า ก็ทุกวันนี้หนูก็คุยอยู่แล้วนะครู เนี่ยทำไมแกถือกระเป๋าใบนี้ล่ะอะไรเงี้ย ลูกอันนั้นเขาเรียกว่าคุยลูกเขาไม่ใช่เรียกว่าการสื่อสารหรือถ้าจะบอกว่าการสื่อสารมันก็อาจจะเป็นการสื่อสารที่เราแค่สื่อสารแค่คนเดียวในสิ่งที่เราอยากจะพูดนะคะ แต่การสื่อสารที่ดีและมีประสิทธิภาพเนี่ยมันควรจะเป็นการสื่อสารที่มัน win-win situation น่ะมันคือการสื่อสารที่ทั้งสองฝั่งได้ผลประโยชน์สูงสุดได้ผลประโยชน์ร่วมกันนะคะเช่น ถ้าสมมุติอ้อมบอกว่า เนี่ยทำไมแต่งตัวแบบนี้มาเฉยๆ <laughs> มันไม่ใช่การสื่อสารแบบที่ดีนะคะมันเป็นการสื่อสารที่เขาไม่ได้ผลประโยชน์อะไรตรงนั้นเลยอะเราอาจจะรู้สึกว่าเราคอมเมนต์ใครก็ได้นะแต่มันไม่ใช่การสื่อสารที่ดีนะคะการสื่อสารที่ดีตัวอย่างเช่น เฮ้ย วันนี้เราอยากจะไปกินราเมงจังเลยอะเราไม่รู้ว่าจะกินราเมงที่ไหนดีอะเฮ้ยเราไปกินด้วยกันวันนี้เธอว่าราเมงแถวนี้ที่ไหนอร่อยหรอ อีกฝั่งนี้ก็บอกว่าเราก็เคยไปกินนะเราเคยไปกินร้าน A อยู่แถวนี้นะแต่ว่าราคาแบบช่วงเวลานี้เราว่ามันไม่ค่อยเหมาะอ่ะแต่ถ้าเกิดไปร้าน B นะก็จะขับรถไกลนิดนึงแล้วเกิดไปร้าน C มันก็ดีนะแต่เราคิดว่าคนน่าจะเยอะอ่ะเธอว่าไงอ่ะ อีกคนนึงก็จะบอกว่าเอ้ยเราว่าร้าน C ก็ดีนะร้าน C มันน่าจะใกล้บ้านเธอด้วยอีกอย่างนึงเธอก็อยู่แถวนี้เธอน่าจะกลับบ้านได้สะดวกแล้วมันใกล้เส้น BTS อีกแน่ เนี่ยค่ะมันคือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะคะอันนี้คือแบบเอาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเลยนะเอาเรื่องแบบชีวิตประจำวันเนี่ยเอามาแบบนี้ก็โอเค แต่ถ้าเกิดเป็นการสื่อสารที่แบบว่าเฮ้ยโปรเจกต์นี้ไม่โอเคอ่ะหรือทิ้งไม่ทำไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยมันไม่ได้นะ มันไม่ใช่การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมันเป็นการสื่อสารอะไรก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ฝากไว้ก่อนนะคะฝากไม่ให้ฝากไว้ก่อนฝากไว้หน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้เรื่องนี้สำคัญนะคะ ข้อที่7นะคะการแก้ไขปัญหาที่มีความซับซ้อนนะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ย computational thinking การคิดเป็นระบบเนี่ยข้อนี้ช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าเราใช้ทั้ง decomposition การเอาปัญหาออกมาแยกออกมาเป็นข้อๆและใช้ pattern ในการลองดูว่าปัญหาอันไหนด่วนสำคัญไม่ด่วนไม่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงใช้ abstraction การจินตนาการว่าถ้าเราแก้ไขปัญหาแล้วอันนี้แล้วเนี่ยมันจะส่งผลแบบไหนบ้างลองจินตนาการออกมาแล้วก็ข้อที่4คือ algorithm design ถ้าเราแก้ไขปัญหาอันนี้ไปแล้วมันจะสามารถเกิด action อะไรได้อีก work ไหมถ้า work ก็ติ๊กถูกถ้าไม่ work ก็ mark เอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราแก้ไขปัญหาบ่อยๆเราเป็นนักแก้ไขปัญหาเนี่ยเราจะมีทักษะในการแก้ไขปัญหาที่ดีและแม่นยำขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอ้อมมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ Data เนาะเหมือนคอมพิวเตอร์ค่ะ คีย์โค้ดโปรแกรมบ่อยๆมันก็จะเกิดความเชี่ยวชาญเช่นเดียวกันปัญหาก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว การที่เรามีปัญหาบ่อยๆแล้วเราก็แก้ไขปัญหาได้บ่อยๆเราก็จะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นปัญหาเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ประสบการณ์ด้วยเหมือนกันค่ะแต่ถ้าเราไม่ฝึกการแก้ไขปัญหาเลยเราก็จะไม่มีรากฐานการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ในอนาคตนะคะ ข้อที่8คือการคิดเชิงวิเคราะห์และการตัดสินใจนะคะหรือว่าเขาเรียกว่า critical thinking and decision making นะคะ อันนี้ก็สอดคล้องกับข้อที่7นะคะว่าถ้าเรา คิดเป็นระบบให้มากขึ้นนะคะเราก็จะตัดสินใจ ได้ง่ายขึ้นเพราะผ่านการคิดมาแล้วนะคะในขณะเดียวกันเราก็ พอเราคิดบ่อยๆแล้วก็จะตัดสินใจได้แม่นยำขึ้นนะคะ หรือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการตัดสินใจของเราถ้ามันแบบไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยังสามารถเอาส่วนอื่นที่ จะมาช่วยเหลือเราได้นะคะอันนี้ก็ต่อยอดจากข้อที่7นะคะส่วนข้อที่9นะคะคือความคิดสร้างสรรค์นะคะ creativity สำคัญมากๆนะเพราะว่าในโลกที่หุ่นยนต์หรือ AI เนี่ยเขาทำงานแบบอะไรที่ทำงานซ้ำๆอะไรที่ทำงานรูทีนคำถามซ้ำๆบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ AI กับหุ่นยนต์สามารถทำได้นะคะแต่อะไรที่แบบปัญหาซ้ำซ้อนปัญหาที่มันยากๆหรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์การคิดนวัตกรรมเนี่ยสิ่งนี้ AI กับหุ่นยนต์ยังทำไม่ได้มนุษย์เราเนี่ยค่ะเนื่องจากเรามีความเปลี่ยนแปลงนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่เก่งทางด้านการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะโดยเฉพาะคนไทยจริงๆแล้วหลายประเทศเท่าที่อ้อมอ่านหรือศึกษามาเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีมากนะคะที่มีทั้งนิทานมีวรรณกรรมมีประวัติศาสตร์ มีงานประดิษฐ์งานคราฟต์งานเย็บปักถักร้อยงานระบายสีพวกนี้ค่ะมันฝึกเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วถ้าเกิดเราเอาความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้เนี่ยมาประยุกต์กับเทคโนโลยีค่ะมันจะไปได้ไกลเลยเมื่อวานมีผู้ปกครองถามอ้อมว่าเนี่ยคุณอ้อมถ้าลูกเป็นคนชอบระบายสีเนี่ยลูกจะสามารถมีอาชีพอะไรใหม่ๆได้บ้างในอนาคตอ้อมก็ตอบไปเลยว่าเฮ้ย graphic design web developer ก็เป็นได้นะทำ personal branding ดีๆทำสติ๊กเกอร์ไลน์ก็สามารถทำเป็นธุรกิจได้นะ แค่เอางานศิลปะมาบวกกับเทคโนโลยีหรือใช้กับซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันใหม่ๆที่เขาเพิ่งออกมาเราก็สามารถมีแต้มต่อในการทำอาชีพใหม่ๆแล้วนะคะหรือถ้าเอาแบบเจ๋งๆไปเลยก็คือทำแอปพลิเคชันสอนวาดรูปหรือว่าทำระบบวาดรูปแบบ interactive แอปออนไลน์เพื่อฝึกให้เด็กวาดรูปตามปากกาตามลายเส้นของเราอะค่ะอันนี้ก็จะช่วยได้ซึ่งอ้อมคิดว่าแบบนี้น่าจะมีจริงถ้าเกิดใครอยากได้ไอเดียก็ ขายให้ฟรีค่ะไอเดียนี้ไม่คิดตังค์นะคะใช้ได้เลยนะคะ แต่กลับมาที่ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราอยากเป็นคนที่มีทักษะ soft skill ในสิ่งที่ควรจะต้องมีในปี 2019 หรือตลอดไปเนี่ยใช้อันเดียวได้ไหมนะคะ ยกตัวอย่าง สมมุติว่าอ้อมเนี่ยเป็นคนที่ time management ดีมากนะ time boxing ดีมากแต่อ้อมเป็นคนที่ไม่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์เช่น งานไม่เสร็จเหวี่ยงวินวีนใส่ลูกน้องมันก็ไม่ work นะ หรือในขณะเดียวกันเรามีความฉลาดทางด้านอารมณ์เรามี positive thinking growth mindset อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เราไม่กล้าทำงานกับคนอื่นอะ เรากลัวว่าเราทำงานกับคนอื่นแล้วคนอื่นจะแบบไม่ได้ดั่งใจเขาอะไรเป็นโรคกลัวอะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้ไง หรือในขณะเดียวกันเราเป็นคนปรับตัวดีมากๆเลยเราเนี่ยทำอะไรก็ได้ทำงานได้หมดแต่เราเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยอ่ะเราไม่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์เนี่ยมันก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะ หรือเอาง่ายๆเลยเราเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่า ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีนะคะมีทักษะการสื่อสารแต่เราอ่ะไม่มีทักษะทางด้านการแก้ไขปัญหา หรือว่าไม่มีทักษะทางด้านการคิดวิเคราะห์เนี่ยมันก็ไม่ได้นะ ซึ่งอ้อมมองว่า9ข้อเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มัน relate กันหมดเลยอะค่ะ มันไม่สามารถที่คุณจะต้องเก่งข้อนี้ข้อเดียวแล้ว8ข้อที่เหลือคุณไม่ได้คะแนนเลยอันนี้ไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีความสามารถในการสื่อสารที่ดี เต็ม10คุณได้10แต่อันอื่นเป็น4เป็น5เป็น6อ้อมเชื่อว่าคำว่าทักษะเหล่านี้เนี่ยมันพัฒนาได้มันเรียนรู้ได้และมันฝึกได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฝากเรื่องของ9ทักษะนะคะ soft skill ที่คนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ควรจะต้องมีตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปค่ะขอบคุณทุกการติดตามนะคะและพบกันใหม่ใน episode ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ